กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็มีเทคนิคนะครับการใช้งาน YouTube นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ดู YouTube เป็นประจำนะครับดู YouTube ตัวนี้นะครับ ชอบดู YouTube เป็นประจำนะครับการดู YouTube นั้นนะครับจะ เกิด ไฟล์ขยะนะครับก็คือคือเกิดไฟล์ประวัติการเข้าชมนั่นเองนะครับไฟล์ประวัติการเข้าชม YouTube นะครับวิธีการล้างไฟล์ประวัตินะครับนายช่างจนได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆอยากจะดูวิธีการล้างไฟล์ประวัติ YouTube นะครับเพื่อนๆก็พิมพ์ไปวิธีการล้างไฟล์ประวัติ YouTube แล้วก็ตามด้วยนายช่างจนนะครับ ก็คือการล้างไฟล์ประวัตินั่นเองนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนมีเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่จะช่วยให้นะครับการใช้งาน YouTube ของเรานะครับไม่เก็บประวัตินั่นเองนะครับถ้าไม่มีการเก็บประวัติเมื่อไหร่นะครับการ การเพิ่มนะครับการเพิ่มขยะลงในมือถือหรือเพิ่มไฟล์แคชลงในมือถือก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับดู YouTube อย่างไรไม่ให้เกิดไฟล์ขยะนั่นเองนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆลองหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับแล้วเพื่อนๆกดเข้าไปที่ YouTube นะครับกดเข้าไปที่ YouTube เลยนะครับ พอกดเข้ามาที่ YouTube นะครับเพื่อนๆก็สามารถดู YouTube ปกติใช่ไหมครับ แต่นะครับ YouTube ทุกวันนี้นะครับ จะมีโหมดอ่าโหมดไม่เก็บประวัตินะครับนะครับ YouTube นะครับ โหมดไม่เก็บประวัตินะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะพาเข้าไป เข้า YouTube ปุ๊บ ปุ๊บอ่าเดี๋ยวนายช่างจนปิดโหมดไม่เก็บประวัติก่อนนะครับอ่า สมมุติว่านะครับถ้าเราเข้า YouTube มานะครับกดเข้า YouTube มาปุ๊บนะครับ มุมบนขวานะครับจะเป็นไอคอนของอีเมลของเราใช่ไหมครับ การดู YouTube แบบทั่วไปหรือปกตินี้นะครับจะเกิดประวัติทันทีนะครับประวัติคืออะไรนะครับ YouTube จะเก็บประวัติการดูของเรานะครับว่าเราเคยดูอะไรบ้างเราสนใจในสิ่งไหนนะครับก็คือ YouTube จะเก็บประวัติพวกนั้นไว้เพื่อนะครับเพื่อที่จะกรองว่านะครับเราชอบดูแบบไหนเขาก็จะนะครับ YouTube ก็จะหาสิ่งที่เราชอบนั้นมาให้เราดู นะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะครับถ้าเพื่อนๆดู YouTube ชอบดูแบบไหน จะมีสิ่งที่เพื่อนๆสนใจ ขึ้นมาเต็ม YouTube นั่นเองนั่นก็คือการเก็บประวัติของ YouTube เพื่อที่จะให้เราสามารถดู YouTube ได้นานมากที่สุดนะครับหนีไม่ออกอันนี้ก็อยากดูอันนั้นก็อยากดูนะครับอ่าแต่วันนี้นะครับเราจะดูแบบไม่ต้องเก็บประวัตินะครับก็คือว่านะครับให้เพื่อนๆกดที่นี่เลยรูปโลโก้ของเรามุมบนขวานี่เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับแล้วมันจะมีโหมดคำว่า ไม่ระบุตัวตนอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าเปิดโหมดไม่ระบุตัวตนนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ ขึ้นรูปแว่นตาแล้วมีหมวกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ดูไปเลยนะครับ ดู YouTube ไปเลยนะครับ ดูยังไงก็ไม่มีการเก็บประวัติอย่างแน่นอนนะครับ ไม่เกิดไฟล์ขยะอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้โหมดนี้นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้นะครับ มือถือของเราไม่สะสมไฟล์ขยะจากการใช้งาน YouTube การดู YouTube นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นายจนหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไม่อยากเก็บประวัติในการดู YouTube ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ